กับสบายดีพี่น้อง บ่สุหมองสุบอนว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กลับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อก็ซ่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้อง ยามแรงๆ มื้อนี้เฮาสิไปเฮือนพ่อใหญ่เนาะพี่น้อง เฮือนพ่อใหญ่ ไปเฮือน
สวัสดีป่าลุง
แม่ใหญ่ล้วนเนาะ
แม่รถหน้าแม่
ลายมือแล้วบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นพี่น้อง เป็นแนวใดเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิ ไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าเป็นอยู่จั่งใด ลูกสาวสิไปทำงานอยู่ไทยแล้ว แล้วก็ เมื่อคืนเนาะพี่น้อง อัน ได้ยินข่าวว่าน้องวานน่ะพันจนละเมอพี่น้อง ว่ายายมาหาว่าซั่น นี่สิไปถามเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นฝันจริงแท้บ่
มันอยู่ห้องเฮือนกูได้เลยวัน
ฮะ
วันอยู่ห้องเฮือน เอาเนาะ
โอ้เอาน้องบ่ กินข้าวกับหยัง โอ้ เป็นตาอยากแท้วะ สิงคือนอนหลัดแรงวะ เป็นหยัง บ่ได้มาหลายมื้อแหละ โอ้
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้ยังกินพอ
โอ้ยคนที่รอ
หวานตาสบายดี ลุยสบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุง
ให้ไปคุณจีหล่อนะ คือกินข้าวแรงแต่เว้นแท้
เอา
โตใหญ่เหรอจีหล่อนะ
ลงหน่อยมาแม่ขิง แม่ขิง
เลย
เอาเลยอุ้ยได้หน่อไม้ต้มอีก สิง
ทิ้งอ่ะทิ้งหน้ามาใส่เขียวอ่ะ
สิงสิง สิงอยากนอนติ
อยากนอน
ถ้าก็นอนเดียว
โอ้ท่านางกินข้าวก็คักแท้ สั่นหัวเข่าอีกสิง สิง
เนาะ ป้าเครื่องเล่นแนวอันนั้น
สิงอื่นบ่ไปขี่สไลเดอร์บ่
คน
ไปแล้ว
เนื้อมาเนื้อ
สิงสิเมื่อบ้านแหละ บ่สิง
คนที่รอ
สิงสิเมื่อบ้านแล้ว มื้อได้ซิงสิกลับนะ
พังเบิ่งทีหนึ่งที่สองพนนา
ที่หนึ่งที่สอง
ครับมันก็พ้นบ่ตกกับวันที่หนึ่งที่สองนี่แหละก็พ้นตกก็ยาวไปอีก
ก็เราอยู่เห็ดหน้าพ้นตก พ้นตกก็อยู่เห็ดหน้าตัว
หวานหวานมึงเบิ่งเด้อหมอต้มน้ำร้อนนะมันเดืองดังเดืองดัง
เด้อ เอาแล้ว
ไม่ขี้ต้มไปยังน้องกับอาบน้ำแล้ว
อ้าว
มีคนมาเป่าน้ำเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมาเป่าน้ำพ่อใหญ่
เอาไปชิไม่ฮัน
อยู่หัวมัน
ไม่เนี่ยบ่ยิกเลยครับเอ้ย
เป็นจากไหนเมื่อคืนนี่
แต่อยู่เลย
เพิ่นให้ซื้ออันเสื้อผ้าไปให้
และเอาเงินให้เราพร้อมเราอะเงินกระเบิดเลยเราอะ
สื่อแพมเพ
เงินก็เบิดป้าได้บักกะลายนี่ ไปใส่อิหยังคือกระเดียกระดอแถว
เจียวกินเบิร์ดบ่ อีใส่ถุงปีมัน
ฝันเห็นเมื่อคืนนี่เนาะน้องวานพันเห็นแม่ใหญ่ตั้งแต่เสียเนาะวานนะก็พันเห็นบ่
แม่นแล้วแต่เราเสีย
ป้าสิ่งของคือหล่อแท้วะ
เงินจนว่า
ฮะ
อะไรจังว่ามืดแล้วไว้แท้
อีพอได้บ่ได้พันบ่
เอามานะ
ใช่ว่าอยากนอนบัดเห็นแม่มาเพิ่นบัดเฉยหัวเฉย
ซื่น
โอ้ย
ตอนนั้นละ
แม่นมันสิแห้งมัน
ได้
เป็นหยังลูกสาวนะ
เป็นตุ่มน้อยๆขึ้นบาดนี่
เออ
ไปเอาสิอุไถบ่
เซอร์อยู่
ใส่อยู่
มันบ่ได้ออกฮอด
เป็นตุ่มตุ่มใสๆบ่
มันก็บ่ได้ว่าใดๆแม่นเป็นตุ่มใส่น้อยๆนะ
บ่แม่นอันน่ะบ่
คล้ายๆจะคล้ายๆไม้กินนั่นแหละเป็นตุ่มออกแบบนั้นแหละแต่ว่าครับเบิ่งก็มันบ่ได้ไปใช้ก็บ่แม่นดอก
ห้ามมาเลย
บ่แม่นรองแก้วบ่
มีทุกอย่างแต่
จังว่า
ไปลำแก้วบ่ได้เออ
ว่าเวลามันขันเวลามันถ้าว่ามันคัน
อะชิงเอ้ยชิงชิงชิงคือหล่อแท้ลูก
ลูกลูกอันนี้
มันลูบเอ้ามันที่มันคัน
เขาอันนะ
ซิง
อันว่า
จะเขาเป็นเพื่อเขาจะลูบลูบลูบนะนี่มันน่ะ
บ่เก่าเนาะ ยังรู้จักลูกเอา
อันลำแก้วมันเต็ดนะ
อืม
แม่นบ่รองแก้ว
บ่แม่น
ต้องแก้วมัน
บ่แม่นอีกบ่
เออ
เวลาเพิ่นอันขันลงไปแล้วล่ะมะนาวเพิ่นสิแกะหยาบเนี่ย
อืม
ว่าของดูของเดียไม่ใหญ่นะละเปล่าเนาะ
เพิ่นมีรู้จักเก่า
คันอันนี้นะ
แม่นอยู่ลูกไว้อยู่ค่ะอีแม่น
แล้วเพิ่นลูบเอา
ไม่ใหญ่เพิ่นเป่าพี่เนาะ
นั่นแหละอี
แล้วแต่ลูบเอา
หวานเจ็บไปใส่ละ หวานหวานหวานมาเอาน้องนี่
เก็บหยัง เก็บผ้าขาวบ่
หมดแล้วห้ามแล้วจะไปกินต่อ
โอ้ ตานั่งกินข้าว
<laughs> สันวะ
กินแซ่บแล้วเนาะมีคนหาให้กิน จักหน่อยอันข้าวเมื่อปลานี่กินข้าวบ่แซ่บ
มันก็แซ่บเลยเว้ย
ทอน3,000ฮาชิมา
ฮะ
กับต้นทอน3,000เบิด3,000ฮาชิมา
ซ้ำ
สิไปกับไผ
ชิ้นหมูกะ
สั่งว่าจะวิ่งใช้เด้อ
กินช่องสี่ห้าค่ำเลยยา
ใช่เด้อเขาไม่ได้เปิดคน เปิด อย่ามาอยากกับน้องไปมันไปเบิก
ก่อนเขา มาก่อน
คุณน้องลุย
จุ๊บแกจุ๊บจุ๊บได้ไหมจุ๊บจุ๊บ
ยืดนั่นเลย
เราไปอยู่เบิด3,000หลักมา
ยืนบังกล้องไว้
เออมอนี่
สาวจุ๊บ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 
เช้าเช้ามื้ออื่นจะไปทีเดียว
เออมื้ออื่นก็เบิดมื้อเบิดคืน
อื่นไปกะเพรา
ซ้ำสิไปกว่า
ไปวันนี้อ่ะ
งานมื้ออื่น มีทั้งหมอลำเรื่องมีทั้งลำวง
เออ
<laughs> เขาเจ้าว่า
จำสิเบิ่งบ่
เออ
ไปเลย
โมสี่แต่สไลเดอร์
ทำน้ำเลยไปเบิ่งไป
เนาะไปต่อเลย
ลำเรื่องก็มี
แม่ลำเรื่องก็มี
เออเออเออ
เออ
มีหมอลำเรื่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออเออเออ
เนี่ย
สอดแจ้งอีกแล้วมื้ออื่นเฮาก็ได้
อีอ้วน
อันนี้เราบ่จักหยังมีแต่เขาบอกให้ขึ้นไปบุญแล้วสิขึ้นอย่างเดียว
ไปปะ ให้ไม่ใจขี่รถน้ำไอ้บ้านไอ้ไปส่ง
<laughs>
ห้องขี่สองคนเขามาไปขี่สองคน
บ่จักดอกว่ามีหยัง
เฮาก็บ่ฮู้ดอกเห็นนั่นเจ้าของลำเรื่องเขาประกาศลงมาเนี่ย
ใจนอนลำเลือด เนาะสุภาพแต่
วันที่ 28พบพ้อกันอยู่บ้านนาบ่อเมืองไชยภูทองเอ้า
อาควยนำตี
เห็นแต่อาดาว
บอ
ขึ้นมาอันเล่นบุญเด้อบุตรชบา
เออเขามาแต่ตัวยะ เนาะ
ผู้ลานว่ามื้อเลอะผู้ลาน
เอารถผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไปตาม
มื้อวันที่28
เดี๋ยวเขามาสู่
ก็
เอารถผู้ใหญ่ไปเขา
ขี่รถจักรไปบ่วัน
อย่าง
คือเพิ่นสิพากันไปงานพี่น้องแต่คนก็หลายแหละได้
เขา
คนหลายเติบอะ
เออฝนบ่ตกเลย จะผู้อื่นฝนขึ้นมาเลยโอ้ย
อืม
จบ
เนาะงานจบแล้วแหละค่ะฝนมา
งานม่วนค่ะมันยังแล้วกันพ้นมา บ่จบดอกงาน
เออ
แต่ขนาดละวงคนแสๆก็ยังเต้นชนะ
ไลเดอร์นะเขาเปิด
<laughs>
บ้านคอยน่ะเต้นอะไรได้
แล้วไลเดอร์ฮะ
เขาเจ้า
ฝนตก
ผู้ใหญ่คนโต
ม่วน
ฝนตกสาดๆน่ะบ่ได้ยาน
เฮ็ดเสียงดังลูก
อี
นะโดนๆสิมีเทื่อเนาะ
หาลูก
เออ ขี้บัวขี้ต้มก็ใส่ว่าซั่น
บ่ได้มีเลย
ยอง
เข้าอยู่แล้ว
พ่อจะไปหาอีแม่ละ
ม่วนเขา
มาเด้อมาเด้อ
นี่นะคะเลยนะ
มาไหม
เผ็ดบอกว่าจะกินหน่อไม้มัน
ไปบ่ ไปบ่ จ้ะ
ผมบักมัน
จึงจึง
ก็รับเรื่อง
จึงจึง
ฟันละตื่นขึ้นมาย่านอยู่บ่ ฮะ คือย่านอยู่หวาน
กลางคืนจะว่าลูกไปเหี่ยวมันบอกลูกไปเขาห้องน้ำ
เฮ้ยมีแต่ไก่ไปเรื่อยเว้ย
ลูกไปเขาห้องน้ำเลย
มีปุ๊กยังได้ตื่น
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงดังพึ่งพึ่งพึ่ง
<laughs>
ได้ยินเสียงไม้ตดพึ่งพึ่ง
เอาไปกินเขา
ข้าวจี้บ่
เอาไปนอนแต่เฮายังบ่ได้อยู่
ยำเขา
ไปเลย
ฮะ
กูเป็นหัวหน้าเพียงเพียงเพียง
บ่ต้องบ่นอนแล้วยังบ่ได้
เอออีพอมาบ่
มีผู้สาว
เอาวันวันไปเอาน้ำให้หน่อย
ตี เฮ้ยกูมีนะใช่
สลมุนวุ่นวายพี่น้องยามมื้อแลงเด็ก
แหละ บ่ได้มี นั่นแหละ
นี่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 
วิ่งเก่ง
เขาจีน
กว่ามึง
ๆอีพ่อก็ฮักก็สิมีอันสติแบบว่าโผดพายคน
ร้านไผ่แล้วบอกเอ้ย
มากินในละน้ำ
พี่น้อง
สิบ
ตั้งโดนเพิ่นบ่ได้อัน
เอาน้ำเย็นออกมาชูคนกินได้หรอก
โผดพายคนเนาะ
มึงจิ
จะหน่อยคิดลงไปหิวเอาน้ำ
กูได้บ่หนึ่ง
มันบ่
ไปจุกหยกน้ำยัง
คันว่าเรื่องลำเรื่องบ่จะปานใด
กูบ่มีหยังแหละเออ
พอชอย
แต่
แม่
เห็นอย่าง
ลำวง
โทรศัพท์
ชอยกิน
ก็ยังบ่อยากปานใด
จะเด้
อย่างเดียว
ไป
อันนั้นนะ
พ่อแม่
มันหยัง
ยังว่า
เขาว่าเจ้าบ่ซอยเห็นหยังซอยกินอย่างเดียว
กูเล่นหน่อยยังว่า
อยากนอน
ฉันได้มอนนะกูบ่เชื่อดอก
อยากนอนแห้งบ่
กูบอกเอาน้ำให้น้องอันนี้
เด้อ
โอ๊ย
ยังเกาะ
ตอนนี้แพ้
ก็หนึ่งกูล่ะ คนหนึ่งไก่ตัวกูโอ้ยแพทกาย
เห็นปีเดียวนั่นแหละเขาจะคุ้มเฮากินเบียร์จนเฮาเมาไปจักที
แล้วมาแรงแดงจง แดงไม่ใช่
เห็นปีเดียวนั่นแหละ
เขาเจอที่ชันแรกเลยเออกูแหกสิ่งจง
ผ่านมาเฮาเอ้ย คุ้มเฮาก็ไปทางใหม่แล้ว
เถอะ
มาเป่าแล้วแล้วก็สิเมื่อบ้านพุ่นนี่นะ
อีหลี
มาเถอะ
เมื่อบ้าน
นั่นเลยพอก็เป่า
ก็ได้มานอน
เดียว
เฮือนเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังซะ
เฮ็ดได้
<laughs>
เฮ็ดไว้เนาะ
เฮ็ดได้
แม่สี่นกกูเคยกายอ่ะกู
นั่นนะ
ก็ได้มานอนเฮือน
บุษบาจะ
ยามเป็นเวียกเป็นงานนั่นแหละเฮาขึ้นมาเฮาก็นอนเฮือนเจ้าของ
เพื่อนเราอยู่ใส่ไหม
ยามเป็นบุญหั่นแหละเนาะ
บุษบามากอะบุษบานอน
บ่
ฮะ
แม่เงินเรา
ยามเฮาเป็นเวียกเป็นงานเด้เฮาขึ้นมา
บ้านนะบ่
ไปดอกมืออื่นจากไปมืออื่นดินเบิดมือ
เฮาก็ นอนเฮือนตัวเอง
เออแม่น้อยเออด่าไปกะเพรา
เออ
เอาเงินเท่าไหร่
แต่ขนาดบุญกันยังว่า
กะเพรา
5,000
อยู่ว่าสิกลับในใดก็
โอ้
500 500
<laughs>
อายเรา 4,000
มันบ่ค่อยได้นอน
เจ้า บัวทิพย์ไรสุดเจ้า
ผู้สองสาวพากันไปแล้วหั่นเนาะ
ไปแล้วเช้า
เขาเสี่ยวพี่จะ
สองเสี่ยวเพิ่น
น้ำเดียววะ
นี่แหละเฮาก็บ่
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฮะกสิลาแล้วพี่น้องจ๋าพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
ขึ้นมาก็เพราะมันนั่นแหละมัน แบบว่ามัน ได้
ร้อนบ่
กับสบายดี
อยู่พุ่นเลยขึ้น
เรา
พี่น้อง
มาบ้านเลยเฮ็ดอู้สิ
ลงไปถึงมงคลบ่
ที่พ่อเพิ่นก็สิเข้าพิธีเป่าลูกเป่าหลานแล้วพี่น้อง
เบ้
ไม่บุษบา